หนึ่งชีวิตของฉันเพื่อเธอคนเดียวจะเป็นจะตายฉันยอมพร้อมทำทุกอย่างเพื่อรักและดูแล
ใครให้อะคะ
พี่ซื้อมาเองอะจ๊ะ
แต่พี่ต่อแพ้ดอกลิลลี่ไม่ใช่เหรอคะ
คือถ้าพี่ไม่ดมใกล้ๆตรงเกสรมาเนี่ย พี่ก็ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ดาว ยังไงพี่ฝากดาวช่วยจัด ช่อดอกไม้นี้ใส่แจกันให้พี่หน่อยนะ แล้วเอาเข้าไปให้พี่ในห้องด้วย
ค่ะ
ขอบใจจ้ะ
ผมรักคุณหนู คุณหนูเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเด็กกองขยะคนนี้ ผมพร้อมจะไปกับคุณหนู จะอยู่เคียงข้างคุณหนูตลอดไป ไม่ว่าคุณหนูจะไปที่ไหน เราจะไปด้วยกัน ผมขอบคุณที่คุณเสียเวลามาหาผม แต่ต่อไปนี้ คุณไม่ต้องเสียเวลามาเยี่ยมผมอีกแล้ว เพราะว่าคุณหนูจะมาอยู่กับผม ทุกวัน
ดอกเหี่ยวขนาดนี้ ยังมีคนอยากจะเอามาจัดเป็นแจกันอีก
สวยมากๆเลยจ้ะดาว
ใครๆก็ชอบลิลลี่
พี่ต้องขอบใจดาวมากๆเลยนะ ฝันดีนะจ๊ะดาว
แหมตื่นแต่เช้าเลย อ้าว <laughs> แล้วทำไมทำหน้าตาอย่างนี้ล่ะต่อมีอะไรอีกเหรอลูก
ย่าครับ ทำไมแม่ของผมถึง ใจร้ายใจดำมากขนาดนี้แล้วครับ
ย่าเข้าใจความรู้สึกของต่อนะ ถึงยังไงก็ตามมุทิตาก็เป็นแม่ของต่อจะดีจะไม่ดียังไงอ่ะ ย่าไม่อยากให้ต่อตำหนิแม่มันบาปกรรมนะลูก
ผมทราบดีครับ มันเลยยิ่งทำให้ผมกลุ้มใจอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับ ยิ่งนับวัน ผมยิ่งเห็นแม่ว่าน่ากลัวมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน นี่ผมไม่อยากจะคิดเลยนะครับ ว่าถ้าไอ้คนร้าย มันยอมเปิดปากสารภาพขึ้นมา ว่าแม่เป็นคนจ้างวานฆ่าคุณลิลลี่ ผมจะทำยังไงล่ะครับ
มันห้ามอะไรไม่ได้หรอกลูก อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด
แต่ผมทำใจไม่ได้ครับ ผมสงสารคุณลิลลี่
ถ้าลูกสงสารคุณลิลลี่ ลูกก็ต้องดูแลเธอให้ดีอย่าให้เธอมีอันตราย
บางทีเนี่ย เธออาจจะมีคนที่ดูแลได้ดีกว่าผมก็ได้นะครับ
เชิญครับ เอ้า คุณสัน มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีผมผ่านมาแถวนี้นะครับ อาการเป็นไงบ้างครับดีขึ้นหรือยัง
<laughs> ดีแล้วล่ะครับ เอ้นี่คุณหนูฝากมาเยี่ยมผมหรือเปล่าครับ
ครับ คุณลิลลี่เนี่ยเป็นห่วงหมอกล้องมากนะครับ หมอกล้องครับ ผมอยากให้หมอกล้องเนี่ย ช่วยดูแลคุณลิลลี่ด้วยนะครับ
แล้วคุณสันล่ะครับ
ผมก็แค่บอดี้การ์ดนะครับ ผมว่าคุณลิลลี่เนี่ย อาจจะต้องการใครสักคนที่เป็น เพื่อนนะครับ
คุณสันครับ คุณเป็นเพื่อนคุณหนูเหมือนกันนะครับ
มันไม่เหมือนกันหรอกครับ คนอย่างผมมันก็แค่ลูกจ้างนะครับ อีกอย่างเนี่ยผมว่า คุณลิลลี่น่าจะไว้วางใจหมอกล้องมากกว่าผมนะครับ หมอกล้อง ช่วยดูแลคุณลิลลี่ด้วยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมพร้อมจะดูแลคุณหนูทั้งชีวิตของผม เพราะผมรักเธอ
ครับ ถ้างานเนี่ย ผมขอตัวกลับเลยแล้วกันนะครับ
หายไปไหนเนี่ย ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวนายสันจะคิดว่า เราขาดเขาไม่ได้ นี่ เราขาดเขาไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ย
ฝากกับฟ้า เป็นเพื่อนยามเธอเศร้า
ว่าสำหรับผู้หญิงเนี่ยมันหมายความว่าอะไร ผู้ชายคนหนึ่ง ยอมเสียสละเพื่อที่จะปกป้องชีวิตของผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ดาวว่าพี่ต่อรู้ดีอยู่แล้วล่ะค่ะ
อยากบอกเธอ ว่าทั้งหัวใจห่วงใยเหลือ